การแจ้งเตือนเมื่อมีคำสั่งซื้อจากลูกค้า เมื่อเข้ามาที่ระบบหลังบ้าน เลือกเมนูด้านซ้ายมาที่ WooCommerce เลือกคำสั่งซื้อ เมื่อมีคำสั่งซื้อ ในระบบจะ
มีสถานะเป็น
มีสถานะ
หยุดชั่วคราว
เป็นหยุดชั่วคราว สามารถดูรายละเอียดโดยการคลิกที่หมายเลขสั่งซื้อ
เช่นเก้าหนึ่งแปด
เช่น เก้าหนึ่งแปด จะมีรายละเอียดการสั่งซื้อของลูกค้าที่ลูกค้าทำการกรอกข้อมูลไว้ตอนที่ทำการสั่งซื้อ เช่นที่อยู่ในใบเสร็จ การจัดส่ง ชื่ออีเมลลูกค้า เบอร์โทร รายการสินค้าที่สั่งซื้อ และยอดการชำระเงิน
ลูกค้า
เมื่อทำการสั่งซื้อลูกค้าจะได้อีเมล
แจ้งเตือน
เช่น นี่จะเป็นอีเมลที่จะส่งให้ลูกค้าหลังจากทำการสั่งซื้อ โดยจะมีหมายเลขการสั่งซื้อ เมื่อทำการสั่งซื้อเสร็จแล้ว และรายละเอียดของสินค้าที่ทำการสั่งซื้อ
ลูกค้าจะสามารถ ดูเลขบัญชีที่ต้องโอนได้ด้วย
และลูกค้าจะสามารถดูเลขที่บัญชีที่ต้องทำการชำระเงินในอีเมลได้ด้วย ส่วน
เจ้าของ
เจ้าของเว็บไซต์จะได้รับอีเมล อย่างเช่น
เลขบัญชี
หมายเลข เก้าหนึ่งแปด
จะมีสถานะเป็น
รายละเอียดจะเป็นแบบเดียวกับของลูกค้า
หลังจากนั้น
หลังจากนั้น
ให้เปลี่ยนสถานะ
เมื่อได้รับคำสั่งซื้อจากลูกค้า ให้มาเปลี่ยนสถานะจากหยุดชั่วคราว
รอการชำระเงิน
เป็นรอการชำระเงิน
ให้กดเซฟ
หลังจากนั้นให้กดเซฟคำสั่งซื้อ
และรอการชำระเงิน
และรอการชำระเงินจากลูกค้าต่อไป เป็นอันเสร็จขั้นตอนครับ